สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลหรือว่าชาวราศีตุลกันทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว โดยผมดำรงค์โหรา ก็รับเป็นผู้พยากรณ์ให้อีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือน ตุลาคมนะครับ 2563 ของชาว ตุลกันแล้วนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีตุลนะครับ หรือ ผู้ที่เกิดอยู่ในราศีตุล ซึ่งก็คือ เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะครับก็สามารถที่จะดูและก็อ้างอิงในคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละเรามาดูกันนะครับตุลาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างกับชาวตุลนะ ดาวศุกร์นะครับดาววาสนาดาวตัวตนของคนชาวตุลเนี่ยนะครับอยู่ในภพลาภะ นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยไปจนถึงวันที่ 24 ตุลาคมนะครับ หมายถึง โชคลาภรายได้ผลประโยชน์ต่างๆนานานี่ค่อนข้างที่จะคึกคักเป็นพิเศษเลยนะครับช่วงต้นเดือน ไปจนถึงเกือบ เลยกลางเดือนไปนะครับ โดยเฉพาะนะครับผู้ที่มีอาชีพอิสระหรือว่าพวกงานฟรีแลนซ์นะครับอาจจะเป็นงานเสริมทำนอกเวลาก็เข้าเกณฑ์นี้เหมือนกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้แหละครับเริ่มตั้งแต่เนี่ยนะพระราหูย้าย ตั้งแต่วันที่ 10 กันยาที่ผ่านมานะครับ โอกาสใหม่ๆในการทำงานของชาวตุลนั้นจะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ หรืออะไรที่คิดว่านะครับ อยากจะเริ่มทำแต่มันก็ไม่ได้เริ่มสักทีมีแต่เรื่องติดๆขัดๆนะครับที่ผ่านมา หลังจากพระราหูท่านย้ายแล้วมันก็จะได้ขยับขยายได้ก้าวได้เริ่มเสียทีนะครับ กันยาที่ผ่านมาเนี่ยหลายท่านถึงกับปาดเหงื่อ เหนื่อยกันเลยทีเดียวก็ต้องบอกอย่างนี้ละครับเวลานั้นก็ไม่ค่อยจะมีหรอกครับงานสุมหัวแล้วก็มีเรื่องจัดการเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหารอบด้านนะพอเข้าตุลามาเป็นช่วงที่ชาวตุลเนี่ยจะต้องเก็บเกี่ยวแล้วก็ ตักตวงผลประโยชน์แล้วล่ะครับ โดยเฉพาะวันที่ 1 ถึง วันที่ 24 ตุลาคมนะครับดาววาสนาของพวกเราเนี่ยยังอยู่ในภพลาภะอยู่เล็งปลายหอกทำมุมกับเรือนปุตตะนะครับแล้วก็ดาวปุตตะนั้นก็ไปอยู่ในภพมรณะเล็งการเงินนะส่วนดาวการเงินก็ไปอยู่นู่นเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตนินะครับ จะเด่นอยู่ประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 นะครับการเงินจะยังเด่นอยู่หลังจากนั้นดาวการเงินก็จะถอยหลังเข้าภพอริ <laughs> นะครับตั้งแต่วันที่ 10 ไปตลอดจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับอาจจะมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินอยู่นะผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 24 ตุลาคมเนี่ยนะ การงานผลประโยชน์รายได้ค่อนข้างที่จะคึกคักมากเลยทีเดียวนะครับมีเรื่องที่จะต้องได้เข้าไปจัดการหรือว่าเข้าไปดำเนินการอยู่หลายเรื่องนะครับ หลังจากที่ เดือนผ่านๆมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ต้องติดขัดทำให้พวกเรานั้นหยุดชะงักไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้โอกาสทางการเงินเองก็จะเปิดกว้างมากขึ้นช่องทางในการทำมาหารายได้สร้างอาชีพก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับมีโอกาสสร้างรายรับได้จากหลากหลายช่องทางพร้อมๆกันเลยล่ะนะเด่นมากก็คืองานเสริมหรือว่างานพวกฟรีแลนซ์อย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับงานทางไกลการติดต่อระหว่างประเทศหรือว่ากับชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จแล้วก็จะนำเงินนำทองหรือว่าผลประโยชน์รายได้เข้ามาสู่ตัวของชาวตุลได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ หากท่านเป็นผู้ที่ค้าขายอยู่แล้วนะครับการที่พระราหูมาอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นั้น ยังภพมรณะแบบนี้ ผมแนะนำให้คุณไปศึกษาเกี่ยวกับการนำสินค้าเข้าสู่ระบบออนไลน์เสียนะครับพวกแอปพลิเคชัน Delivery ต่างๆอย่างเช่น Grab Panda พวกนี้นะครับพยายามเกาะติดเข้าไว้ หรือจะเปิดเพจขายออนไลน์ไปเลยก็ได้นะครับคุณก็จะได้พบกับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็นอกจากนี้กลุ่มลูกค้าเหล่านี้แหละจะสร้างเงินสร้างรายได้ต่อเนื่องให้กับคุณไปอีกแบบยาวๆเลยนะครับอย่างน้อยก็อีกประมาณนู่นแหละปีครึ่งก่อนที่จะมีการขยับขยายพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปรูปแบบใหม่ๆหรือว่าข้ามไปอีกขั้นหนึ่งอีกครั้งนะครับ อย่างไรก็ตามตุลานี้นะครับ พระเสาร์กับพระพฤหัสท่านกลับมาเดินเป็นปกติเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อาจจะทำให้สังคมที่ชาวตุล ที่เคยมีก่อนหน้านั้น จะกลับเข้ามาเปิดกว้างขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากประมาณตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยยาวจนมาถึงปัจจุบันนะครับปักหลังของเดือนกันยาเนี่ย อาจจะมีเหตุที่ต้องสะดุดติดขัด สังคมโดนปิดไปหรือว่ามีเหตุที่เรานั้น ไปไปมามานั้นยากลำบากนะครับและแน่นอนล่ะการที่สังคมเปิดกว้างแบบนี้ การติดต่อเจรจาดีลงานประสานงานต่างๆนานาก็จะเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นะครับการค้าการขายการเจรจาทางธุรกิจนี่โอ้โหเป็นที่ถนัดของชาวตุลนักแลนะครับ ความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนในบ้านก็จะคลี่คลายลงเป็นไปในทางที่ดีมากขึ้นนะครับ ความอึดอัดที่มันเคยมีมันก็จะเบาลงนะครับ แต่นะครับ ลักษณะดาวแบบนี้นะครับศุกร์เป็นลาภะ ส่งกำลังถึงลัคนาจุดเกิด ซึ่งมีดาวพระพุธดาวอสุภะเนี่ยครองเรือนอยู่นะครับ ช่วงประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 ตุลาคมนะ นี่สำคัญนะครับ ผมมองว่าเป็นช่วงที่ ชาวตุลนั้น จะได้มีการเจรจาตกลงเคลียร์ปัญหาอะไรสำคัญสำคัญบางอย่าง หรือไม่ก็อาจจะดีลงานตามงานปิดจ็อบนะครับ ที่มันค่อนข้างที่จะ เป็นงานสำคัญอยู่นะ ดาวสุภะกุมลัคนาจุดเกิด ท่านต้องอ่อนแล้วก็พูดให้ดีเข้าไว้นะครับ ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามท่านนั้น หรือว่าคู่เจรจาสนทนานั้นจะเป็นใครก็ตามละ แต่รับรองเขาจะมอบบททดสอบความอดทนทางจิตใจให้กับคุณอย่างแน่นอนล่ะครับนะ ดาวลาภะตกวินาศ นะเลงไปยังภพอรินะครับ ก็จริงอยู่ แต่ดาววาสนายังได้เกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ แถมดาวพฤหัสนั้นยังคอยค้ำยันเอาไว้อีกต่อหนึ่ง ฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะมีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น หรือว่ามีความตั้งใจที่จะทำการอันใดของคุณก็ตาม ผมมองว่ามันก็จะประสบผลสำเร็จแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยากกว่าปกติอยู่บ้างก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าชาวตุลเองก็ต้องยอมถอยเป็นนะ อย่างเช่นการค้าการขายเนี่ยอาจจะต้องหั่นกำไรลงแบบสุดๆไปเลย เพื่อที่จะเอาลูกค้าเอาฐานลูกค้าไว้ก่อน หรือไม่ก็อาจจะดันแพ็กเกจของแถมจนจุใจลูกค้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะแย่งตลาดเข้ามานะครับ และหากจะเป็นการเข้าไปพบปะเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนสำคัญนะครับ ก็ควรจะหาของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยนะ แล้วเรื่องราวต่างๆมันจะง่ายมากขึ้นเลยนะครับ ศัตรูจะเริ่มกลับมาเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ เรื่องของความไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันภายในครอบครัวเองก็จะผ่อนเบาลงแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมอยากจะให้ ระวังนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 ไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมให้ดีนะครับ การงานการเจรจาต่างๆของชาวตุลเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงมากเลยทีเดียวนะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงวันเวลาดังกล่าวเอาไว้นะครับ แล้วก็ให้ระวังคำพูดของตัวเองให้มากๆ เพราะว่าดาวพุธถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าเรือนสุภะ แต่ก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้น 8 9 10 ระวังเอาไว้นะครับ เพราะว่าตามการโคจรของดวงดาวท่านแล้วนั้น อาจจะมีเหตุการณ์ต้องทะเลาะมีปากเสียงกับฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีคู่มีแฟนมีสามีมีภรรยากันแล้วนะครับ พอผ่านเข้ามาตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะ จะทำอะไรก็มักจะโดนขัดใจนะครับ ยุ่งยากจุกจิกรำคาญใจ ความคิดเห็นก็ไม่ตรงกัน แผนงานโดนขัดขวางไม่เห็นด้วย ไม่คล้อยตามเลยนะครับ ดาวพระอังคารถอยหลังเข้าภพอริ หัวคุณก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับ พยายามควบคุมอารมณ์ให้อยู่นะครับ อย่าไปหัวร้อนตามเกมของอีกฝ่ายหนึ่ง <laughs> ไม่อย่างนั้นพังแน่ๆล่ะครับ จุดเดือดสุดอยู่ประมาณวันที่ 9 จนถึงประมาณวันที่ 17 ตุลาคมนะครับเป็นช่วงที่ต้องคอยควบคุมอารมณ์อย่าตามสถานการณ์เป็นเด็ดขาดนะครับ พอเลยผ่านเข้ามาวันที่ 17 ไปแล้วเนี่ยสถานการณ์จะเบาลงนะครับแต่สงครามก็ยังครุกรุ่นอยู่ <laughs> นะครับยังมีทิ้งบอมอยู่เป็นระยะระยะนะครับแต่ระวังการใช้ตังค์ด้วยนะครับ เพราะดูแล้วนะครับการที่มันมีประเด็นปากเสียงหรือว่าทะเลาะกับคนใกล้ตัวหรือว่าคนในบ้านเนี่ยก็เพราะไอ้เรื่องการใช้ตังค์ไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่แหละครับ และพอผ่านหลังวันที่ 24 ตุลาคมพ้นไปแล้วนะครับนี่แหละเป็นช่วงที่ผมเป็นห่วงชาวตุลจริงๆนะครับเพราะว่าดาววาสนานั้นโคจรเข้าภพวินาศ เล็งไปหอกใส่ภพอริซึ่งมี ดาวพระอังคารสถิตอยู่นะครับ เหมือนจะไม่ดีนะครับแต่ก็มีดาวลาภะนั้นไปสถิตอยู่ที่ลัคนาจุดเกิดอยู่นะครับถ้ามองจุดนี้ก็เหมือนจะดีนะครับแต่ทั้งดาวลาภะและก็ดาววาสนากลับอยู่ในจุดที่อับแสงหรือว่าแสงลิบหลี่อยู่ในมุมที่ส่องสว่างนั้น ได้ไม่เต็มที่นะครับดาวดวงเดียวที่ค้ำยันชะตาเอาไว้ก็คือดาวพฤหัสนะครับเป็นทั้งเกษตรและก็นรเกณฑ์ แต่ดาวอาทิตย์ก็พอที่จะมีคุณอยู่ถึงจะเป็นนิด แต่ก็ได้นรเกณฑ์อยู่เช่นกันนะครับผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะหลังจากวันที่ 24 ตุลาคมผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยท่านจะ ถูกข่มเหงทางจิตใจจากคนใกล้ตัว <laughs> หรือว่าคนในบ้านนะครับอาจจะเป็นคู่สามีภรรยาก็เป็นไปได้นะครับท่านต้องอดทนให้มากๆนะครับ ดาวพฤหัสค้ำยันชะตาอยู่นะครับพยายามเข้าหาผู้รับผู้ใหญ่นะครับให้เขาเข้ามาช่วยคลี่คลายไกล่เกลี่ยปัญหาให้ก็จะเป็นการดีนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นช่วงนี้อารมณ์ของเขาค่อนข้างที่จะ อ่านยากเดายากจริงๆนะครับแม้แต่คนที่ฉลาดอย่างชาวตุล ก็ถึงกับ ขั้นมือกุมขมับกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่าเพิ่งไป action หรือว่าอยากจะแก้ไขปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับช่วงนี้ให้เราอยู่เงียบๆไปก่อนดีกว่านะครับ <laughs> อย่าเพิ่งไปหือไปอืออะไรมีแต่จะเสียกับพังนั่นแหละครับเหตุผลอะไร ไม่รับทั้งนั้นล่ะครับอีกฝากฝั่งหนึ่ง <laughs> นะหรือไม่ก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละครับเขาออกหน้าแทนก็จะเป็นการดีกว่าที่จะคุณไปปะทะไปดันเองนะครับ ระวังเอาไว้นะครับท้ายๆเดือนนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินกันนิดหนึ่งนะครับ ช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับดาวการเงินยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ยังไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับอาชีพอิสระรายวันก็ยังสามารถที่จะสร้างรายรับหรือว่ามีรายได้ไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าถ้าเทียบกับเมื่อที่ผ่านๆมาหรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะฝืดอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังพอที่จะหาได้เป็นบวกอยู่นะครับไม่ได้ติดลบอะไร แต่พอข้ามผ่านเลยวันที่ 9 ตุลาคมผ่านไปแล้วดาวการเงินกลับถอยหลังลงคลองตกภพอรินะครับ <laughs> เริ่มที่จะมีปัญหาเรื่องรายรับเรื่องผลประโยชน์นะรายจ่ายจิปาถะเองก็เยอะแยะไปหมดนะครับระวังการใช้เงินมือเติบในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 22 ตุลาคมด้วยนะครับนะไอ้พวกสนองกิเลสตัณหาของตัวเองเนี่ยเอาไว้ระวังไว้ให้ดีๆนะไอ้พวกใช้ไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเดี๋ยวปัญหาหลายๆอย่างจะตามมานะครับโดยเฉพาะเรื่องปากเสียงนี่แหละสำคัญนักแลนะรายได้เองก็เช่นกันหลังจากเลยวันที่ 9 ตุลาคมผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยนะครับรายรับดูจะยิ่งฝืดๆขึ้นนะครับนะเงินบางส่วนบางช่องทางนะครับ อาจจะมีการล่าช้าหรือว่ามีการเลื่อนดีลออกไปนะครับไม่เป็นตามที่เราคิดเอาไว้ การลงทุนต่างๆดูแล้วก็ ไม่เป็นไปตามที่เราคิดหรือว่าคาดหมายเอาไว้นะครับแต่ในจุดนี้กระผมเองก็อยากจะแนะนำว่าอย่างนี้นะครับช่วงนี้ปัญหาสภาวะแวดล้อมต่างๆแม้กระทั่งเศรษฐกิจรอบๆตัวเรานะครับรายรับมันอาจจะไม่ตรงเป้าไปบ้างนะกำไรบางส่วนอาจจะโดนหักหรือว่าตัดทอนไปเยอะนะครับแต่หลังจากหักลบกบหนี้กันแล้วหากไม่ติดลบอะไรก็ขอให้ยืนกรานเอาไว้นะครับอย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งถอยนะ อย่างน้อยสิ่งที่เราที่จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือชื่อเสียงละแน่นอนว่ามีแน่นอนนะครับแล้วก็ฐานลูกค้าหรือว่าฐานการค้าของเราเนี่ยยังคงอยู่ซึ่งทั้งสองอย่างนี้สำคัญมากๆกับชาวตุลนะครับทั้งชื่อเสียงแล้วก็ฐานการค้าฐานลูกค้าของเรานะครับในอนาคตผมรับประกันได้เลยนะครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณอย่างแน่นอนครับ ถ้าถามเรื่องโชคเรื่องลาภนะครับก็พอจะมีอยู่บ้างนะครับหากจะอยากลุ้นจริงๆก็ลองงวดวันที่16ดูนะครับเพราะว่าดวงดาวเกี่ยวกับโชคลาภเนี่ยประมาณวันที่16ถึงวันที่23ตุลาคมนะครับ ค่อนข้างที่จะเด่นนะครับแต่ก็อย่าเสี่ยงเยอะไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเกินวาสนาของตัวคุณเองนะครับโดยเฉพาะเนี่ย พระราหูอยู่ในเรือนของศุกร์ปุตตะไปอยู่ในมรณะ อาจจะมีการติดพนัน นะครับงอมแงมกันไปเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ขอเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะเป็นปัญหาทางการเงินอีกช่องทางหนึ่งนะส่วนเรื่องของสุขภาพ โรคเกี่ยวกับปากนะครับลงมาช่องคอลงมาช่องท้องระบบการกินพวกระบบย่อยอาหารนะครับ ต้องระวังให้ดีอีกอย่างพระราหูอยู่ในเรือนมรณะมีเกณฑ์การเกิดนะครับพวกซีสต์เนื้องอกหรือว่าลินสีดวงพวกนี้ก็มีอยู่นะครับแต่ว่าเกณฑ์นี้เนี่ยมันเป็น เกณฑ์ไกลตัวนะครับอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจอะไรนะครับเพราะว่าผมอ่านดวงโดยรวมต้องไปดูพระราหูในดวงเดิมของท่านด้วยว่า ท่านอยู่จุดไหนท่านตกเสียหรือเปล่านะครับ แล้วก็ของมึนเมาก็ควรจะเลี่ยงให้มากๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่ดื่มแล้วต้องขับรถเองนะครับมีเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุจากของมึนเมา ฉะนั้นหากมีการสังสรรค์หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ควรจะหาคนขับรถแทนให้นะครับหรือไม่ก็ดื่มพอประมาณเอาให้แน่ใจว่าท่านสามารถควบคุมแล้วก็เอาอยู่นะครับ เอาละมาดูในส่วนของคู่ครองคนรักกันบ้างนะครับ กับคนโสดก่อนนะตุลานี้ ก็อย่างที่ได้บอกมาแล้วสังคมคุณจะเปิดกว้างมากขึ้นผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณนั้นจะได้พบกับคนถูกใจนะครับหรือว่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้ ข้อที่ควรสังเกตดูในเดือนนี้นะครับ ถ้าเขากับคุณนั้นไม่มีสถานะต่างกันมากจนเกินไปหรือว่าอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละที่กัน ได้แต่ติดต่อกันผ่านทางแชททางออนไลน์ เขากับคุณก็คนใดคนหนึ่งแหละครับที่มีพันธะอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับควรจะสังเกตดูให้ดีนะ หากคิดจะตกลงปรงใจจริงๆก็ควรจะตรวจสอบอีกฝั่งให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาหรือว่าเป็นปัญหาในภายภาคหน้าได้นะ แต่ถึงกระนั้นนะครับเขาก็หลงไหลได้ปลื้มเราอยู่ไม่น้อยนะครับคอยช่วยเหลือในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับที่เขาพอจะทำได้โดยเฉพาะ ในเรื่องของการของงานซึ่งกลับกลายเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองด้วยซ้ำไป แต่ว่าสำหรับคนที่มีคู่ครองหรือว่าครอบครัวแล้วนั้นผมก็ได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะครับในข้างต้น นะก็คืออาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งไม่ลงรอยกันอยู่เนืองๆนะครับตลอดทั้งเดือนนั่นแหละ <laughs> นะครับคู่ของคุณนั้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนนั้นไม่ค่อยจะได้หรอกครับบางทีก็ไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะเอาแต่ตามใจตัวเองนั่นแหละพอผิดใจขึ้นมาก็ผ่านไปซะทุกเรื่องแบบไม่มีสาเหตุนะจริงๆแล้วชาวตุลครับคุณเป็นคนฉลาด คู่ของคุณเขามีปัญหาตรงไหนจุดใดมีหรือคุณจะไม่รู้นะครับลองทำใจนิ่งๆดูสินะคู่ของคุณนั่นน่ะอ่านง่ายแบบสุดๆแล้ว เขาเป็นคนตรงๆไม่มีมารยาสาไถอะไรปิดบังซ่อนเร้นเลยนะ ถ้าคุณแก้ถูกจุดนะครับจากร้ายมันจะกลับกลายมาเป็นดีก็ขอบอกกันเอาไว้เท่านี้แหละครับนะฉะนั้นตุลานี้ห้ามปะทะนะครับสู้เขาไม่ได้หรอก <laughs> ระวังประเด็นปากเสียงให้มากๆนะครับกับคู่ครองในเดือนนี้ นะโดยเฉพาะคู่ไหนที่มีฐานทะเลาะกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเดือนนี้ค่อนข้างที่จะถี่มากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ ตุลาคมชาวตุลมีทั้งโอกาสแล้วก็มีทั้งอุปสรรคนะครับโชคลาภนั้นก็พอมีอยู่นะครับ แค่จัดการกับปัญหารอบๆตัวให้ได้ให้มันลงตัวก็เป็นพอนะครับ โดยเฉพาะปัญหาของบุคคล หรือว่าคนในบ้านคนใกล้ตัวนี่แหละสำคัญปากอย่าไวนะครับ ใช้ให้เป็นไปในทางศิลปะนะครับ การเจรจาการโน้มน้าวนะครับ การแก้ปัญหา นะ อย่าเอาไปประหัตประหารกันสร้างศัตรูเพิ่มนะครับ พึงแต่จะมีความวุ่นวายเสียเปล่าๆ การเงินระวังการใช้เกินตัวนะครับ ระวังเรื่องพนันขันต่อด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามรับชมรับฟังกับช่องของกระผมมาเป็นอย่างดีนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ ตุลาคมนี้ก็ขอให้ชาวตุลทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาของตนเองนะครับ <laughs> ในชะตาดูเหมือนจะวุ่นวายก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าดาวพฤหัสก็คอยค้ำยันเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนเนี่ยเหมือนมันจะเกิดปัญหานะ แต่ว่าดาวอาทิตย์ก็จะมาคอยค้ำยันช่วยดาวพฤหัสอีกทีหนึ่งนะครับ ผมมองว่าผ่านไปได้สบายๆอยู่แล้วล่ะ แถมความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มันจะนำพาตัวเราไปสู่จุดที่เปลี่ยนแปลงที่ควร อาจจะไปอยู่นะครับ ดังกระแสน้ำไหลนะครับ ให้เราทำตัวอ่อนลูบไปตามกระแสน้ำ แค่พยุงตัวไม่ให้จมเป็นพอนะครับ อย่าไปฝืนทวนเลย เหนื่อยเสียเปล่าๆ เพราะสุดท้ายแล้วสายน้ำก็จะนำพาเราไปบรรจบสู่ทะเลสาบ อันเป็นที่อยู่อันอุดมสมบูรณ์ของชาวตุลจริงๆนั่นแหละครับ ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ